เวทมนต์โบราณที่สาบสูญตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ปฏิกิริยาได้เกิดขึ้นในชั่วพริบตา มูจักได้เรียกดาบออกมาหลายสิบเล่ม ลอยโพแลนด์ได้กระโดดไปข้างหน้าโดยที่ไม่ลังเล คมดาบสีเขียวเข้มกำลังสั่นอยู่กลางอากาศราวกับใบไม้ท่ามกลางพายุ มันถือเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากการถูกผลักดันของพลังออร่าจำนวนมหาศาล เงาภาพลวงตาของมูจักเป็นทักษะที่ทำให้เขาสามารถโจมตีได้หลายสิบครั้งในเวลาเดียวกัน ดาบที่ตัดผ่านอากาศได้ส่งเสียงกรีดร้องออกมา ขณะที่นักดาบทั้งสองคนเข้าปะทะกัน มูจักได้จ้องมองดาบที่เจาะไปที่ช่องท้องของเขาอย่างไม่เชื่อสายตา เทคนิคนี้ไม่เคยทรยศเขาจนกระทั่งในตอนนี้ มันเป็นความสามารถที่ทำให้เขาโดดเด่นเป็นอย่างมาก มันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเหนือกว่าฝ่ายตรงข้าม ใบหน้าของมูจักเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสงสัย ไดได้ยังไง ดวงตาของเขากวาดไปทั่วร่างกายของลอยโพแลนด์ ลอยโพแลนด์มีบาดแผลอยู่หลายแห่งจากเงาของภาพลวงตา แต่ไม่มีบาดแผลไหนเลยที่ดูร้ายแรง ลอยเป็นคนที่ได้รับผลประโยชน์จากดาบหลายสิบเล่ม และใช้มันเพื่อสร้างความเสียหายให้แก่มูจัก มูจักนั้นไม่สามารถเข้าใจกับเรื่องนี้ได้ จากนั้นลอยโพแลนด์ก็พึมพำออกมา ความสามารถที่ทำให้ดาบกลายเป็นจริง มันถือเป็นภัยคุกคามอย่างมาก หากมันมีมากกว่าสี่หรือห้าเล่ม ข้าคงจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงจุดตายได้ หากใช้เทคนิคนี้ต่อกรกับข้า มันจะไม่ดีนะ ข้าไม่รู้ว่าภาพลวงตาทั้งหมดนี้สามารถทำให้เป็นสิ่งที่จับต้องได้ แต่ข้ามีความสามารถในการเห็นภาพลวงตาจากความเป็นจริง สิ่งนั้นมันทำให้มูจักถึงกับกระอักเลือดออกมา <coughs> อย่างไรก็ตาม ลอยโพแลนด์ตระหนักถึงความสามารถของคู่ต่อสู้เขาดี เขาจึงไม่ประมาทในการต่อสู้นี้ บรรยากาศที่ผ่อนคลายได้จางหายไป ลอยโพแลนด์ได้พูดต่อว่า ข้ายอมรับในฝีมือเจ้า ปรมาจารย์ดาบแห่งทวีปตอนกลาง จากนั้นลอยโพแลนด์ก็ได้ดึงดาบที่แทงมูจักออกมา พลังออร่าของมูจักได้ไหลกลับเข้าไปในตัว มันทำให้เขารู้ว่าคู่ต่อสู้ของเขากำลังฟื้นตัวอยู่ ลอยพยายามที่จะโจมตีซ้ำ แต่ทว่าเขาไม่สามารถทำได้ จู่ๆหอกน้ำแข็งที่แหลมคมก็ปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของเขา เออ ข้าลืมพวกเจ้าไปเลย มันถือเป็นความผิดพลาด ลอยโพแลนด์ได้ก้าวถอยหลังไปสามก้าว และยิ้มออกมาอย่างขมขื่น มุจักกากเลือดออกมาอย่างต่อเนื่อง <laughs> สภาพของเขาในตอนนี้ยังไม่ตาย ลอยโพแลนด์ได้จ้องมองไปยังจอมเวททั้งสามคน พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ในตอนนี้ข้าอยู่ในสถานะที่เสียเปรียบสินะ ถ้าอย่างนั้นละก็ข้าจะยอมถอยไปในครั้งนี้ และข้าก็สัญญาว่าข้าจะมาหาพวกเจ้าอีกในภายหลัง <laughs> จากนั้นไม่นานเขาก็ได้หายตัวไปจากมุมห้อง ยังไงซะตัวของเขาก็เป็นถึงปรมาจารย์ดาบ และศักยภาพของเขาก็แตกต่างจากจอมเวท ไม่มีทางที่จอมเวททั้งสามคนจะไล่ตามจอมดาบทัน วิลเลียมถึงกับสบถคำออกมา บ้าจริง จะไล่ตามยังไงล่ะเนี่ย ในขณะที่วิลเลียมกำลังจะวิ่งตามไป ซิลเวียก็ได้หยุดเขาเอาไว้
หากเราตามเขาไปโดยที่ไม่มีมูจัก เราสามคนจะพ่ายแพ้ มันดีกว่าหากเราช่วยกันรักษามูจักที่นี่
เนื่องจากอาการของมูจักไม่สู้ดีนัก ถึงแม้ว่าในตอนนี้วิลเลียมจะรู้สึกเดือดสุดๆ แต่เขาก็เข้าใจได้ทันทีว่าคำพูดของซิลเวียนั้นถูกต้อง ดังนั้นเขาจึงนั่งลง แล้วตรวจสอบความปลอดภัยโดยรอบ บาดแผลของมูจักนั้นลึกมาก แต่ก็โชคดีที่ไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิต การรวมกันของยารักษาและเวชรักษาทำให้เขาอยู่ในสภาพที่ปลอดภัยแล้ว หากว่าลอยโพแลนด์ต้องการที่จะถ่วงเวลา การที่เขาหนีไปในตอนนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีมาก มูจักผู้ที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะกลายเป็นภาระได้กล่าวขอโทษพร้อมกับถอนหายใจออกมา ข้าขอโทษที่เป็นภาระให้กับพวกเจ้า <sighs> วิลเลียมได้หันกลับมาพูดกับมูจักว่า อย่างน้อยๆคุณก็ทำให้เขาบาดเจ็บ ข้าจะมีความสุขมากกว่านี้ ถ้าตัดแขนมันออกมาได้ มูจักมีความภาคภูมิใจในความสามารถของเขามาก แต่ในทวีปทางตอนเหนือมีสัตว์ประหลาดอีกมากมาย นอกจากนี้ยังมีเวโรนิกาที่สามารถตัดหัวของเขาออกได้อย่างง่ายดายราวกับปอกกล้วย จู่ๆมูจักก็รู้สึกไม่สบายใจ ในตอนนี้มีคนใดคนหนึ่งได้หายไปแล้ว ข้าอยากจะพูดอะไรบางอย่าง หากมันไม่สุภาพ มีอะไรงั้นเหรอ คือว่ามีคนหายไปตรงนั้น ซิลเวียและวิลเลียมได้มองตามนิ้วของมูจักไป แต่พวกเขาก็ไม่เห็นใคร ใช่แล้วในตอนนี้ผู้นำของเยลโล่ทาวเวอร์ได้หายไป อีกด้านหนึ่งของเหตุการณ์ ลอยโพแลนด์ได้หยุดฝีเท้าของเขาลง เขาหันกลับมามองว่าไม่มีใครตามเขามาแล้ว เขาคิดว่าจะมีอย่างน้อยหนึ่งคนที่ไล่ตามเขามา แต่มันกลับไม่มีใครตามเขามาเลย จอมเวททั้งสามค่อนข้างจะมีฝีมือ แต่อายุของพวกเขายังน้อย คนพวกนี้น่าจะเป็นบุคคลชั้นนำของเมลเทอร์ หากว่าเป็นไปได้ เขาก็ต้องการลดจำนวนคนเช่นนี้ลงสักคนหนึ่ง แต่ทว่าการที่จะเข้าไปเสี่ยงชีวิตในตอนนี้ มันดูอันตรายเกินไป เขาได้รับบาดเจ็บบนทะเลทราย รวมถึงยารักษาก็ไม่มี ความหนาแน่นของพลังออร่าจะทำให้การฟื้นตัวของบาดแผลได้ช้าลงไปอีก อีกทั้งบาดแผลที่เกิดจากปรมาจารย์ดาบ อาจจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนกว่าจะหายดี บาดแผลตรงช่องท้องของมูจักนั้นถือว่าร้ายแรงมาก ลอยโพแลนด์ได้พึมพำออกมา ที่เราชนะเขาได้เพราะว่าเขาขาดประสบการณ์ในการต่อสู้ มันอาจจะแตกต่างไป หากว่าสู้ยืดเยื้อกว่านี้ และนั่นอาจทำให้เราไม่มีทางหนี ไม่สิ เราจะต้องชนะ ลอยโพแลนด์ได้วิเคราะห์การต่อสู้ก่อนหน้านี้ และสิ่งนี้เองถือเป็นงานอดิเรกและนิสัยที่แท้จริงของลอยโพแลนด์ เขาได้นำพื้นฐานของการต่อสู้และกลยุทธ์ต่างๆมาประยุกต์ใช้ ลอยโพแลนด์นั้นเหนือกว่ามูจัก เนื่องจากมูจักได้ทำลายตนเอง แทนที่เขาจะใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ที่ได้เปรียบ แต่เขากลับเชื่อมั่นในความสามารถของพลังออร่าเกินไป หากมูจักยังคงล้อมกรอบเขาเอาไว้พร้อมกับสามจอมเวท ลอยโพแลนด์ก็คงจะถูกฆ่าไปแล้ว นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เขายั่วยุมูจัก จนกระทั่งมูจักไม่สามารถอดทนได้ สำหรับนักรบแห่งออสเทน สุลต่านเปรียบเสมือนเทพของพวกเขา ดังนั้นการดูถูกสุลต่านจึงทำให้จิตใจของพวกเขาได้ว่างเปล่า การยั่วยุนั้นถือว่าได้ผล และสร้างช่องว่างจากความได้เปรียบของมูจัก นี่ถือเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ลอยโพแลนด์ชนะมูจักในกลยุทธ์นี้ ลอยโพแลนด์เดินเข้ามาข้างในหลายกิโลเมตรแล้ว ไม่สำคัญว่าโบราณสถานนี้จะยิ่งใหญ่สักแค่ไหน แต่ทว่าตัวของเขาในตอนนี้ก็ควรจะเจอประตูหรือทางออกอะไรสักอย่าง แต่ในจุดที่เขายืนอยู่ไม่สามารถที่จะมองเห็นอะไรได้เลย ความสามารถของพลังออร่าของเขาในตอนนี้มีประโยชน์เป็นอย่างมาก แต่เขากลับไม่เห็นอะไรเลยจากผลลัพธ์ในระยะสั้น มันบ่งบอกว่าเขาเข้ามาในโบราณสถาน แต่เขาไม่รู้ว่าวิธีทำลายเข้าไปข้างในมันจะเป็นเช่นไร แต่แล้วในขณะนั้นเอง มันเล่ากับว่าลอยโพแลนด์ได้ยินเสียงของความคิดของเขาเอง มีเสียงได้ดังสะท้อนขึ้นภายในความมืด
เจ้านี่น่าสนใจดีนี่ ข้าไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เห็นปรมาจารย์ดาบที่มีความสามารถในการเบิกเส้นทาง
ลอยโพแลนด์ถึงกับต้องถามออกไป นั่นใคร ลอยโพแลนด์ไม่สามารถที่จะกำหนดตำแหน่งของเสียงได้ ในตอนนี้เขาเก็บซ่อนความกังวลกระวายข้างในใจ และหันมองไปรอบๆอย่างระมัดระวัง ดูเหมือนว่าเสียงจะมาจากทิศทางอื่นในทางเดิน มันให้ความรู้สึกราวกับว่า คนคนนั้นมองเขาอย่างสนิทสนม
มันช่วยให้เจ้าหาวิธีปลุกเมอร์คิวเรียสขึ้น หาอุโมงค์ และมองเห็นถึงดาบลวงตา ถ้าเป็นเช่นนั้น มันก็ไม่ยากที่จะเข้าใจ ผู้เบิกเส้นทาง พลังที่จะช่วยแนะแนวทาง ความสามารถในการมองเห็นอนาคตที่มีเงื่อนไข
แกเป็นใครกันแน่ ความสงบของลอยโพแลนด์เริ่มจะจางหายไป มันไม่เหมือนกับจอมเวท แก่นแท้ของความสามารถพลังออร่านั้น มันเปรียบเสมือนกับชีวิต ความสามารถบางอย่างเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ก็มีคนเช่นลอยโพแลนด์ซึ่งยากที่จะกำหนดได้ จนถึงในตอนนี้ เขาได้ใช้ความสามารถของเขาเพื่อเอาชนะสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์มาหลายสิบครั้งและครอบครองชัยชนะเหนือศัตรูที่แข็งแกร่ง สิ่งที่เขาใช้ในตอนนี้ถือเป็นไพ่ใบสุดท้าย แต่ทว่าเสียงนี้กลับรู้ความลับของเขา ความหวาดกลัวได้ปกคลุมไปทั่วทั้งดวงตาของลอยโพแลนด์ ไม่ช้าเขาก็ยกดาบของเขาขึ้น การอ่านใจของใครบางคน และล่วงรู้ถึงพฤติกรรมนั้น บุคคลดังกล่าวถือเป็นศัตรูโดยธรรมชาติของผู้ที่มีความสามารถเช่นเขาขณะที่ลอยโพแลนด์กำลังสั่นด้วยความหวาดกลัวเป็นครั้งแรก เด็กสาวที่ดูน่ารักก็ได้ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา พาลาได้กล่าวขึ้นว่า
อย่ากลัวไปเลย มันนานมากแล้วที่ข้าไม่ได้สนุกแบบนี้
เจ้า เจ้ามาที่นี่ได้ยังไง หญิงสาวผู้นี้คือหนึ่งในจอมเวทแห่งเมลเทอร์ ตัวตนของเธอเป็นที่ชัดเจนแล้วในตอนนี้ เธอไม่จำเป็นต้องซ่อนตัวอีกต่อไปลอยโพแลนด์ได้ยกดาบของเขาขึ้น แต่เขากลับอยากรู้เกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของเธอ เขาจึงถามออกไปอีกครั้งว่า ข้าถามว่าเจ้าเป็นใครกันแน่ เจ้าไม่ได้ยินอย่างนั้นหรือ
ไม่มีเหตุผลที่จะต้องตอบ เจ้ามีหน้าที่แค่ฟังสิ่งที่ข้าพูด
ลอยโพแลนด์ไร้คำพูดเมื่อได้ยินคำตอบนั้น ในขณะเดียวกัน พาล่าก็ได้เปิดปากของเธอขึ้นอีกครั้งและกล่าวว่า
ตอนที่ฉันเห็นมันครั้งแรก ผู้เบิกเส้นทางดูเหมือนจะมีพลังครอบจักรวาล แต่มันก็มีข้อเสียที่ร้ายแรง ผู้ใช้คนก่อนได้เมินเฉยต่อจุดอ่อนของความสามารถและตายลงในที่สุด
ความสามารถในการมองเห็นอนาคตได้รับการยกย่องว่าเป็นความสามารถที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในทุกยุคทุกสมัย และความสามารถในการเบิกเส้นทางของลอยโพแลนด์ มันเป็นประเภทที่สามารถมองเห็นอนาคตได้ มันจะบอกทางที่จะทำให้เขา มองเห็นเส้นทางที่ยากจะคาดเดา เขาสามารถทำให้ความเป็นไปไม่ได้กลายเป็นความเป็นไปได้ หรือจะพูดก็คือ การที่เขาค้นพบเส้นทางพวกนี้ มันมีโอกาสแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย อย่างไรก็ตาม พาลากลับเยาะเย้ยกับความสามารถของเขา พร้อมกับพูดขึ้นว่า
เจ้าคิดสั้นเกินไป เจ้าได้ขี่หลังเสือแล้ว แต่ไม่ตระหนักว่าในตอนท้ายมันคือความตาย เจ้าคลานเข้ามาในโบราณสถานโดยที่ไม่รู้อะไรเลยแม้แต่นิดเดียว
ลอยโพแลนด์ได้ตอบกลับด้วยความสงสัย มันจะเป็นเช่นนั้นหรือ พาลารู้สึกประหลาดใจกับคำพูดของลอยโพแลนด์ ในทางกลับกัน ลอยโพแลนด์ได้ถือดาบด้วยใบหน้าที่เย็นชาและมั่นคง เขาได้พูดต่อว่า ทำไมเจ้าถึงมายืนต่อหน้าข้านางแม่มด พาล่าเองก็รู้สึกประหลาดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอจึงได้ตอบกลับไปว่า
แม่มด มันเป็นคำที่ฉันไม่ได้ยินมานานแล้ว
ขณะที่เผชิญหน้ากับปรมาจารย์ดาบ พาลาในตอนนี้มีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปี เธอได้ส่งยิ้มให้กับเขาในท่าทางที่ยั่วยวน ใบหน้าของหญิงสาวที่งดงาม มันต้องทำให้ชายทุกคนต้องตกตะลึง
เจ้าไปเอาความมั่นใจมาจากไหนกัน เจ้ากล้าดียังไงถึงวางเท้าที่สกปรกของเจ้าบนสถานที่ของผู้สร้างข้า ข้าจะไม่ฆ่าเจ้า แต่ข้าจะเล่นกับเจ้าเป็นเวลาหมื่นปี
มันเป็นครั้งแรกที่ลอยโพแลนด์รู้สึกถึงความหนาวเย็นเช่นนี้ นี่ถือเป็นความชั่วร้ายที่อยู่เกินขอบเขตของมนุษย์ ความโกรธของเวทมนต์โบราณที่สาบสูญพาลาแกนัม ได้ทำให้ปรมาจารย์ดาบถึงกับหยุดนิ่ง นี่เพียงพอที่จะปลุกสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของเขาขึ้น ลอยโพแลนด์ได้กรีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว และโจมตีด้วยดาบของเขา มนุษย์มักจะเลือกหนึ่งในสามตัวเลือกเมื่อเผชิญหน้ากับความตาย พวกเขาจะยอมจำนนหรือวิ่งหนีไป หรือบางทีอาจจะต่อสู้อย่างไร้ค่า เฉกเช่นเดียวกับลอยโพแลนด์ การตอบสนองนี้ไม่มีผลอะไรกับพาลา และเธอก็ได้พูดขึ้น
ในท้ายที่สุดเจ้าก็มีปฏิกิริยาเฉกเช่นมนุษย์ทุกคน มันไม่น่าสนใจเลย มิติหยุดนิ่ง
โลกได้หยุดนิ่ง เมื่อลอยโพแลนด์ได้ก้าวเข้ามาข้างหน้า พื้นที่หนึ่งเมตรรอบตัวของเขาได้หยุดนิ่งลง นี่ถือเป็นเวทมิติขั้นที่เก้าจากยุคโบราณกาล ดวงตาของลอยโพแลนด์เต็มไปด้วยความตกตะลึง ขณะที่ตัวของเขากำลังหยุดเคลื่อนไหว พาลาได้จ้องมองท่าทีที่ตกตะลึงของลอยโพแลนด์ จากนั้นเธอก็พูดขึ้นว่า
เจ้าไม่ต่างอะไรไปกับเด็กน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับเจ้านายของข้า
ลอยโพแลนด์ไม่สามารถทำอะไรได้อีกต่อไป สายตาของเขาดูสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้น พาลาได้สบถคำออกมา
อย่ากรอกตามองตามข้า
โชคชะตาของลอยโพแลนด์ได้ถูกกำหนดด้วยคำพูดนั้น ลอยโพแลนด์ได้จางหายไปพร้อมๆกับพื้นที่ที่หยุดนิ่งในตอนนี้ เขาได้ถูกเก็บไว้ในมุมหนึ่งของห้องเก็บของภายในห้องทดลอง ซึ่งมีเพียงแค่พาลาผู้เดียวที่รับรู้ เนโครแมนเซอร์จะทำให้เขากลายเป็นอัศวินแห่งความตาย แต่ในตอนนี้เขาจะกลายเป็นตัวทดลองที่สมบูรณ์แบบสำหรับเหล่านักเล่นแร่แปรธาตุ บางทีเขาอาจจะกลายเป็นคิเมล่าหรือพวกโฮโมนคูส พาลาได้ยิ้มออกมาในฐานะของนักเล่นแร่แปรธาตุ ขณะนั้นเอง พาลาก็ได้หัวเราะออกมา และหันมองไปในทิศทางที่กำลังสั่นสะเทือน แรงสั่นสะเทือนนี้เกิดจากเมอร์คิวเลียสได้หยุดเคลื่อนไหว เนื่องจากเธอยังไม่ได้ควบคุมห้องทดลองโดยสมบูรณ์ การต่อสู้ด้านนอกของห้องทดลองของพาราเซลซัสได้จบลงแล้ว